นะครับก็ถ้าท่านมีโอกาสได้กลับมาในจังหวัดของเราอีกครั้งหนึ่งก็ขออนุญาตเรียน เรียนเชิญสถานที่ท่องเที่ยวของเรามีเยอะแยะนะครับดังนั้นก็ ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนสามารถถามได้นะครับเพราะว่าท่านรองของเราเที่ยวบ่อยเหลือเกินนะครับก็ รู้ที่เที่ยวทุกที่นะครับดังนั้นก็เรียนเชิญพี่น้องอยู่เที่ยวก่อนนะครับพรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันฟุตบอลอีกหนึ่งรายการนะครับเราขออนุญาตเรียนเชิญทุกๆท่านร่วมชมก่อนนะครับ สำหรับท่านที่ทำลายสถิติตัวเองนะครับก็สามารถนำสลิปไปแลกรับตั๋วชมฟุตบอลฟรีนะครับในวันพรุ่งนี้ที่จุด จำหน่ายตั๋วหน้าสนามช้างอารีนานะครับ
ตะวันชนแล้วนะ
ตรงนี้เราก็จะ
ขอโทษครับด้วยนะ
เริ่มทยอยกันกลับกลับแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับท่านที่มากับรถโดยสารหรือรถรับส่งนะครับรถจอดอยู่ที่บริเวณหน้าร้านแมคโดนัลล์นะครับก็จะออกทั้งสองเส้นทางเส้นทางที่หนึ่งคือ
ไปเดิน เดินไปดิ ไป
ทางสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับส่วนอีกเส้นทางนึงคือปากประตูโรงแรมอมารีนะครับจุดสิ้นสุดก็จะอยู่ตรงที่ศาลากลางเก่าทั้งคู่นะครับแต่ว่าท่านที่จอดรถไว้ในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตก็วิ่งไปอีกสายหนึ่งได้นะครับ
ขึ้นนี่มา ฝน
ครับพี่สุวิทย์